บทสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิอุสลังกรรมมังสะเพหพระเตหกตั้งพุนยังโนอนุโมทันตุสุนันโตโปนโตเดเทวาอัศมิงธาเนอิทะอธิกตตาธิขายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุมาตาพิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสะเพยาธิกาสุกิตาหุนตุทุกขาปะมุนจันตุสะเพอะติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนต สเพปิศาสเพยักขาสเพเวตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพอาจาริยุปัชายยะสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพนักขัตตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุนจันตุสเพสามตินางสมิธชันตุโมนโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติพพะควานโมโพธิสัตตวอคันติมายะอิติพพะควานโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติพะควา ปฏิทานนคาถายาเทวตาสันติว <I S 1> ิหารระวาสิณีทูเปขเรโพธิคเรตหิงตะหิงตาธรรมทานในนับพระบุตรภูชิตาสดทิงกรุเดธาวิหารมันดันเลเทราธรรมชาณวกาจพิคบูสารมิกาทานนัตปฏิโยกสกาข้ามาเทศานิขามาเทศราสปานัุตาสุภตาปวันเตชะลาผู้ชายเยจีเยปิตจะอนุสัมภะวาสังเททัศนตาอธบุปปาติกาไิยานิกังธรรมะวันังปริจเตสะเพยพิทุกัสสกรุณสังขยัง ท้าตูทีรังสตังทำมโมธรรมธราจะพกข้ลาสังโฆโคตุสมะโควะอัธยาศาหิตายจะจัดอัมเหรักขตุสัทธมูสเพปิธรรมจาริโนบุทิงสัมปาปุเนยมัธมีอริยาปเวทิเตปสันนโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาวเสนสมาธารังเปริชันโตคาเลทิโกปัสต al ala, ุกุธ um ิภาวยาสตานังสมิทังนิตุเมธนิงมาตาปิตาจัตระชังนิจังลัคนิติปุตตะเอวังธรรมเมนะราชาอมปะชังลัคนตุสัพพะดาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปฏาจารย์ทุกข์ขพยาปัตตาจย์ทุพยาโสกปฏาจารย์โสกขหุนต found, ุสเพปิปาริโนเอตตาวัฏตาจารเมหิสัมพัสังปุญญสัมผัสังสภีเทวานุโมหันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทธันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิริตาหุนตุขัจันตุเทวตาขตาสุเมงคลคขันธาหุนตุสัพพะหุนตุสัพพังสุเมงขังละขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรัมถนันหุ สัพพังสุเมงขะรังระขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตลังโหตุสัพพัง as, สุเมงขะรังระขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาภรพตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชันะรักขังปัญฐานิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพสัพเพธรรมาสัพเพสังขาภรพตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชันะรักขังปัญฐานิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาภรจะยังพลัง อรหันตานันเจติเชนั้นเราถังบรรทามิสัพพโสสเพพุทธาสเพธรรมมาสเพสังขาพระปตาปเจกันตเยังพลังอรหันตานันเจติเชนั้นเราถังบรรทามิสัพพโสสเพพุทธาสเพธรรมมาสเพสังขาพระปตาปเจกันตเยังพลังอรหันตานันเจติเชนั้นเราถังบรรทามิสัพพโสสเพพุทธาสเพธรรมมาสเพสังขาพระปตาปเจกันตเยังพลังอรหันตานันเจติเชนั้นเราถังบรรทามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆาพระปตาปเจกันตเจยังพลัง อรหันตานันเตเตเสนั้นละขังบรรทามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขารพรตานปัจเจกานันเตยังพลังอรหันตานันเตเตเสนั้นละขังบรรทามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขารพรตานปัจเจกานันเตยังพลังอรหันตานันเตเตเสนั้นละขังบรรทามิสัพพโสด้วยแา่แห่งบุญกุศลที่้าพเจ้าได้สวดสัทยายพระพุทธมนุนี ข้าพเจ้าขอน้อมเข้าทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวดสุนทรขลายขออันนิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลังแหล่งอันสุจริตมั่งคงเป็นสมณะอาชีพบรรทัดทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิทต่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสุการในภูมิวุฒินี้โปรดประสิทธิ์ประสัดพรน,น้อมส่งอารุภาพแห่งมงคลไปสูปส่วัฒนมงคลพระปิตายยเสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัฒมงคลทั้งปวงที่สํสิงมูลเหตได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นในพุททานุภาพเทวานุภาพเทฐานุภาพอันศิสิธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ประกอบและบูชาทุระการเถิด